สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้ง Gle Tanasak วันนี้ผมจะมาบอกกิจกรรมดีๆของทาง Bitkub นะครับ ก็คือกิจกรรมฉลองครบรอบ 4 ปีของทาง Bitkub ก็มีกิจกรรมแจกรางวัลก็คือ iPad Air รุ่นใหม่ เราไปดูรายละเอียดของกิจกรรมกันเลยว่าเขา ให้ร่วมสนุกยังไง ตอบคำถามยังไง ได้รางวัลยังไง ตามนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของเพจของทาง Bitkub กิจกรรมนะครับของทาง Bitkub นะครับก็คือ ให้เรานะครับร่วมสนุกตอบคำถาม เปิดป้ายเหรียญ coin โดยตอบคำถามจำนวน 2 คำถามนะครับ พร้อมชวนเพื่อนอย่างน้อย 1 คนมาสมัครใช้งาน Bitkub ผ่านลิงก์เชิญเพื่อนของตนเอง นะครับคำถามก็จะมีง่ายๆนะครับ 2 คำถามก็คือ ข้อที่ 1 ก็คือถามว่าเหรียญหลังแผ่นป้ายมีทั้งหมดกี่เหรียญ คำถามที่ 2 มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะ แอบเฉลยให้ละกันเนาะก็คือตามนี้เลยครับ 1 2 3 4 โอเคเนาะ ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ลองเดาๆดูเนาะว่าเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับ หรือไม่ก็ดูรูป ชัดเจนก็ตอบคำถามได้เลย อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของกิจกรรมนะครับ สำคัญเลยนะครับของกิจกรรมนี้ก็คือเราต้องชวนเพื่อน อย่างน้อย 1 คน สมัครใช้งาน Bitkub ตามลิงก์เชิญชวนเพื่อนของเรานะครับ เราถึงจะผ่านในส่วนของเงื่อนไขของกิจกรรม นั่นเองนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างก็คือ คุณต้องตอบคำถามให้ถูก 2 ข้อนะครับ ก็คือเป็นคำถามง่ายๆสำหรับ ถ้าเป็นสาวกของคริปโตอยู่แล้วนะครับ แค่เห็นรูปเล็กๆน้อยๆนะครับ คุณก็จะสามารถตอบคำถามได้ นั่นเองเนาะครับเพื่อนๆก็ลองไป อ่านเงื่อนไขของกิจกรรม แล้วก็ทำกิจกรรมดูนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ กิจกรรมนี้นะครับ ก็ของรางวัลก็มีอยู่ 2 อย่างก็คือ iPad Air 1 เครื่อง แล้วก็ iPad Air อีก 1 เครื่อง ก็คือ iPad Air 2 เครื่องนั่นเอง ก็เป็นของรางวัล 2 อย่างที่ผมพูดถึง ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มาแจ้งกิจกรรมเพื่อนๆ เพียงเท่านี้ก็หวังว่าทุกคนนะครับ ที่เข้าร่วมกิจกรรมจะสมหวังนะครับ ได้รับรางวัลตามที่ต้องการ ก็รีบๆไปทำกันนะครับ กิจกรรมของทาง Bitkub ร่วมสนุกกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคม 2565 จนถึง 8 พฤษภาคม 2565 ก็รีบๆไปร่วมกิจกรรมกับทาง Bitkub นะครับ เพื่อที่จะได้รับรางวัลเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ร่วมกิจกรรมนะครับ ไว้ใต้คลิปนี้ก็กดเข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยสำหรับวันนี้นะครับ ผม Gle Tanasak ก็ขอ ลาไปก่อน สวัสดีครับ